ประวัติหลวงปู่ทวดพิมพ์ธุดงค์วัดปราสาทบุญญาวาส หลวงปู่ทวดหรือสมเด็จพระราชมุนีในช่วงที่ท่านจำพรรษาณวัดช้างให้จังหวัดปัตตานีเป็นพระในสมัยกรุงศรีอยุธยาท่านมักจะเดินธุดงค์ขึ้นมาทางภาคกลางบ่อยๆการเดินธุดงค์แต่ละครั้งหลวงปู่ทวดมักจะพักปักกรดอยู่บริเวณท่าน้ำสามเสนซึ่งในอดีตนั้นเป็นป่ารกสงบแล้วค่อยเดินทางกลับวัดช้างให้บริเวณที่กล่าวมานี้ก็คือวัดปราสาทบุญญาวาสในปัจจุบันนั่นเองวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด วัดปราสาทบุญญาวาสถูกเพลิงเผาผลาญครั้งใหญ่นั้นในคืนหนึ่งพระอาจารย์ทิมธรรมทโรเจ้าวาดวัดช้างให้จังหวัดปัตตานีได้นิมิตถึงหลวงปู่ทวดบอกให้ท่านไปช่วยบูรณะวัดปราสาทบุญญาวาสด้วยเนื่องจากถูกไฟไหม้พระอาจารย์ทิมจึงเดินทางเข้ากรุงเทพเพื่อสืบข่าวว่านิมิตดังกล่าวเป็นจริงหรือไม่โดยเข้าพักที่วัดเอี่ยมวรนุชกรุงเทพและได้รับการยืนยันว่าวัดปราสาทบุญญาวาสถูกไฟไหม้จริงวันรุ่งขึ้นพระอาจารย์ทิมจึงเดินทางไปที่วัดปราสาทบุญญาวาสเพื่อร่วมปรึกษาหารือกับพระครูสมุอัมพลถึงการบูรณะซ่อมแซมวัดปราสาทบุญญาวาสขึ้นมาใหม่อีกครั้งถัดมาปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสอง พระอาจารย์ทิมได้นำหลวงปู่ทวดเนื้อว่านปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด และหลวงปู่ทวดพิมพ์สี่เหลี่ยมของวัดดีหลวงมาถอดพิมพ์แกะพิมพ์โดยเอาพิมพ์ของวัดดีหลวงเป็นแม่แบบก่อนจัดสร้างหลวงปู่ทวดเนื้อว่านดำแดงขาวพิมพ์สมเด็จสี่เหลี่ยมด้านหลังมีเจดีย์และไม่มีเจดีย์ประมาณ สามพัน องค์และในปีเดียวกันนี้พระอาจารย์ทิมก็ได้นำว่านมงคลชนิดต่างๆแร่มงคลและดินกากยายักษ์ซึ่งเป็นส่วนผสมในการสร้างพระหลวงปู่ทวดปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด มาเป็นส่วนผสมจัดสร้างพระหลวงปู่ทวดวัดปราสาทบุญญาวาสปี สองพันห้าร้อยสอง อีกทั้งยังได้ผงของหลวงพ่อสดวัดปากน้ำซึ่งได้มาตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด พร้อมผงสมเด็จบางขุนพรหมที่ได้รับมาจากพระครูบริหารคณาวัดเจ้าวาดวัดใหม่อมตะรสบางขุนพรหมเมื่อคราวเปิดกรุเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อย ซึ่งพระสมเด็จบางขุนพรหมรุ่นนี้ปลุกเสกโดยสมเด็จพุทธาจารย์โตพรหมรังสีเจ้าวาดวัดระฆังโฆสิตารามเมื่อประมาณปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยสิบสาม และต่อมาในปีพศ สองพันห้าร้อยห้า พระอาจารย์ทิมได้นำมวลสารสมเด็จนางพญาซึ่งจัดสร้างโดยผงสมเด็จบางขุนพรหมล้วนๆนำมาพร้อมกับหลวงปู่ทวดพิมพ์หลังเตารีดซึ่งได้จัดสร้างที่วัดช้างให้เมื่อวันที่ สิบถึงยี่สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้า นำมาเป็นแม่แบบสามพิมพ์อันได้แก่พระหลวงปู่ทวดพิมพ์ใหญ่พิมพ์กลางและพิมพ์เล็กมาถอดพิมพ์และให้พระเณรช่วยกันบดผงมวลสารศักดิ์สิทธิ์จัดสร้างพระหลวงปู่ทวดวัดปราสาทบุญยวาสจนแล้วเสร็จพร้อมจัดพิธีพุทธาภิเษกสามวันสามคืนในปีนั้นโดยมีพระคณาจารย์ชื่อดังในยุคนั้นเข้าร่วมพิธีนั่งปรกอธิษฐานจิตปลุกเสกถึง หนึ่งร้อยแปด รูปซึ่งเป็นการจัดสร้างหลวงปู่ทวดวัดปราสาทบุญญาวาสครั้งที่สองโดยมีพระอาจารย์ทิมธรรมทโรเจ้าวาดวัดช้างให้ดำเนินการจัดสร้างร่วมกับพระครูสมุอำพลเจ้าอาวาสวัดปราสาทบุญญาวาสต่อมาปีพศ สองพันห้าร้อยห้า สองพันห้าร้อยหก สองพันห้าร้อยแปด พระครูสมุอำพลและพระอาจารย์ทิมได้ร่วมดำเนินการจัดสร้างวัตถุมงคลหลวงปู่ทวดจำนวนการจัดสร้าง แปดหมื่นสี่พัน องค์เพื่อบรรจุเจดีย์และยังได้จัดสร้างพระกริ่งมหาสิทธิโชคโดยได้รับมอบชนวนพระกริ่งสายวัดสุทัศน์จากอาจารย์เทพสาริกบุตรและพระอาจารย์สวัยวัดราชนัดดาพร้อมทั้งจัดพิธีมหาพุทธาภิเษกเจ็ดวันเจ็ดคืนโดยมีพระเกจิคณาจารย์หลายร้อยรูป วัตถุมงคลของวัดปราสาทบุญญาวาสที่พระครูสมุอัมพลพลวัฒโนจัดสร้างขึ้นระหว่างปีพศ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด สองพันห้าร้อยสอง สองพันห้าร้อยห้า สองพันห้าร้อยสิบ นั้นแบ่งออกเป็นสองหมวดดังนี้ หนึ่ง หมวดพระบูชา จากการค้นพบก็มีพระบูชากำแพงศอก เนื้อดินและเนื้อตะกั่วที่ถอดพิมพ์มาจากพระกำแพงศอกของหลวงปู่ติปัญญาปัชโชโต วัดป่าเลไลจังหวัดสุพรรณบุรี พระสังกจายเนื้อปูนผสมผงขนาดหน้าตักประมาณสี่นิ้ว ปิดทอง พระบูชาหลวงปู่ทวดวัดช้างให้จังหวัดปัตตานี มีสองพิมพ์คือ ขนาดหน้าตักหกนิ้วฐานเหลี่ยม ขนาดหน้าตักสี่นิ้วฐานสูง และขนาดหน้าตักสี่นิ้วฐานเตี้ย มีสองแบบฐานเหลี่ยมและฐานโค้ง เนื้อปูนผสมผง ทาชะแลกทาสีดำลงรักปิดทอง และไม่ทาอะไรเลยก็มี ยังพบอีกว่าใต้ฐานพระบางองค์บรรจุพระเครื่องในลักษณะยัดเข้าไปขณะเนื้อยังหมาดๆไม่แห้งหรือแข็งตัว อยู่ในแนวตั้งเช่นเดียวกับองค์พระบูชารูปเหมือน แต่บางองค์ก็ไม่มีการบรรจุ พระบูชาสมเด็จพุทธจารย์โต วัดระฆังโฆสิตาราม กรุงเทพ เท่าที่พบมีสองขนาดคือ ขนาดหน้าตักเจ็ดนิ้ว และขนาดหน้าตักสี่นิ้ว เนื้อปูนผสมผง บางองค์ทาชะแลกทาสีดำลงรักปิดทอง และบางองค์ไม่ทาอะไรเลย หรือลงอะไรเลยก็มี ใต้ฐานมีทั้งที่บรรจุพระเครื่องในแนวตั้งตามองค์พระบูชา และฐานพระเครื่องอยู่ในแนวเดียวกัน แต่บางองค์ก็ไม่มีการบรรจุ พระบูชาสมเด็จพระสังฆราชอยู่ยาโนไทย วัดสะเกตกรุงเทพ ขนาดหน้าตักสี่นิ้ว เนื้อปูนผสมผง ใต้ฐานบางองค์บรรจุพระเครื่อง แต่บางองค์ก็ไม่บรรจุ พระหลวงปู่จงพุทธสโร วัดหน้าต่างนอก จังหวัดพระนครศรีอยุธยา มีขนาดเดียวคือหน้าตักหกนิ้ว เนื้อปูนผสมผง บางองค์ทาชะแลกทาสีดำ ลงรักปิดทอง และบางองค์ไม่ทาอะไรเลยก็มี ใต้ฐานมีพระเครื่อง และบางองค์ก็ไม่บรรจุ พระบูชาหลวงปู่สุข วัดปากคลองมะขามเฒ่าจังหวัดชัยนาท ขนาดหน้าตักห้านิ้ว เนื้อปูนผสมผง มีทั้งทาชะแลกทาสีดำ ลงรักปิดทอง และไม่ทาอะไรเลยก็มี ใต้ฐานมีบรรจุพระเครื่อง และบางองค์ก็ไม่บรรจุ พระบูชาหลวงพ่อโอภาสี อาสมบางมดบางขุนเทียน ขนาดหน้าตักสามนิ้ว พิมพ์นั่งคุกเข่า เนื้อปูนผสมผง บางองค์ทาชะแลกทาสีดำลงรักปิดทอง และบางองค์ไม่ทาอะไรเลย ใต้ฐานบรรจุพระเครื่อง และไม่บรรจุก็มี
ก็อยากจะฝากกับท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะครับ แล้วก็น้องๆที่อยากจะคิดสะสมพระเครื่องก็ต้องค่อยเป็นค่อยไปนะครับ เพราะพระเครื่องนี่ไม่เหมือนกับอย่างอื่นที่สะสมนะครับ ต้องค่อยเป็นค่อยไปค่อยๆเรียนรู้นะครับ พระแท้อ่ะก็เหมือนทองคำแท้เหมือนเพชรแท้ฉันใดก็ฉันนั้นนะครับ บางทีนะฮะอย่าเพิ่งไปรีบร้อนหรือไปเช่าสิ่งที่เราไม่รู้หรือเราไม่เป็นโดยเด็ดขาดนะครับ เพราะฉะนั้นควรเข้ามาศึกษาค่อยเป็นค่อยไปจะฝากน้องๆไว้ตรงนี้นะ
พิธีมหาพุทธาภิเษก เรียกได้ว่ายิ่งใหญ่มาก เป็นประวัติการณ์ที่มีพระเกจิที่มีชื่อเสียงและโด่งดังในสมัยนั้นมาร่วมปลุกเสกโดยพร้อมเพรียง